หลอดเลือดเนี่ยเป็นตัวเชื่อมระหว่างหัวใจกับร่างกาย
ครับผม
หลอดเลือดไปทุกที่ไปทุกอวัยวะ
อืม อืม
เพราะงั้นโรคอะไรก็ตามที่มีผลต่อหลอดเลือดจะมีผลต่อทุกอวัยวะของร่างกาย
อ
โรคืเหล่านั้นได้แก่เบาหวานความดันแล้วก็ไขมัน
ม ที่เราเน้นย้ำกันอยู่ใน 3 โรคนี้นั่นเอง
ถูกต้องครับ หลอดเลือดที่ดีจะต้องโล่ง กลมแล้วก็เรียบๆแบบนี้
อืม ให้เลือดมันโฟลว์ได้
ใช่ถูกต้องนี่คือท่อประปา
ครับ
ถ้าคุณมีความดัน140 150มันก็สูงกระแทกความดันคือแรงของเลือดที่กระแทกกับผนังหลอดเลือด
กระแทกกับผนังหลอดเลือด
ก็ทำให้เกิดการบาดเจ็บเกิดภาวะเสื่อมเกิดขึ้น
อืม
เบาหวานน้ำตาลในเลือดสูงก็จะอยู่ในเลือด
ครับ
สะสมผ่านผนัง ก็ทำให้เกิดการเสื่อมของผนังหลอดเลือด
อืม
ไขมันเลว
อืม
LDL
ครับ
อยู่ในไม่เกี่ยวกับอ้วนผอมนะครับ
อืม
เราพูดถึงไขมันในเลือดไม่ได้บอกว่าคนนั้นอ้วนหรือผอม
ครับ อืม
คนที่ผอมก็อาจจะมีไขมันสูงได้ถ้าไม่ได้ตรวจ อันนี้ก็จะไปสะสมอยู่ในผนัง
อืม
คราวนี้วันเดียวมันไม่เกิดนะครับมันก็จะเกิดใช้เวลาประมาณ5ปี10ปีขึ้นอยู่กับว่าปัจจัยเสี่ยงนั้นมันมากน้อยแค่ไหน
ครับ อืม ครับ
ถ้าเราไปแช่อยู่ในนั้นนานๆก็เกิดการเปลี่ยนแปลงจากอันนี้นะอันนี้ปกติ
นี่คือหลอดเลือดที่ปกติที่แข็งแรงดี
ครับ
นะฮะ
ผ่านวันผ่านคืนไปก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่าพลาคหรือว่าตะกรันนะครับ
สีขาวๆด้านในขาวๆเหลืองๆด้านใน
นี่ครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับถึงจุดนี้เริ่มมีโรคแล้วนะแต่ถามว่ามีอาการไหม
เหรอ
ไม่น่าจะมี
อาจจะไม่มี
เพราะว่ามันยังโล่งอยู่
มันยังโฟลว์ได้
คุณจะยังไม่รู้สึกอะไรทั้งสิ้นนะครับเลือดยังไหลผ่านได้ดี
อืม ครับ
จนกระทั่งผ่านไปอีกสักพักหนึ่งก็จะเริ่มมีอาการได้สุดท้ายมันก็ขึ้นอยู่กับว่าตีบมากตีบน้อย
แล้วระยะเวลาเราก็บอกไม่ได้ด้วยใช่ไหม
ก็ใช้เวลาเป็นหลักหลายๆปีอาจจะเร็วกว่านั้นหากผู้ป่วยมีปัจจัยเสี่ยงด้านอื่นเช่นสูบบุหรี่หรืออะไรก็ตาม
อืม ครับ